สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักซมนั่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาคาน้อยเนาะและนี่คือรายการวิถีชีวิตของชนเผ่าอาคาเนาะเราจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ หรือว่าพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับชนเผ่าอาคาให้ท่านผู้ชมเนาะได้รับได้ชมนำกันเนาะมื้อนี้เราจะมาเสนอเนาะเกี่ยวกับพิธีกรรมอันนึงของชนเผ่าอาคาเนาะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราก็คือ พิธีกรรมไล่ผีเนาะตามสไตล์ของชนเผ่าอาคาซึ่งจะเป็นจังไดนั้นเดี๋ยวสิพาทุกคน ไปรับไปชมนำกันแต่ว่าก่อนอื่นเฮาสิขออธิบายย่อๆหน่อยนึงเนาะคือ พิธีกรรมไล่ผีสำหรับชนเผ่าอาคาก็คือไล่ผีตายโหงตายหาไล่สิ่งที่ผีเร่ร่อนแม่นหยังอยู่ในหมู่บ้านเนาะออกไปเนาะคือเขาจะไปทุกหลังคาเฮือนเนาะจะจะมีมีการ แต่งตัวเป็นผู้ชายเนาะจะมีการแต่งตัวเป็นผู้หญิงบ่ประมาณนี้เนาะหรือว่า ทาหน้าเฮ็ดแบบ จ็อกเกอร์มีหยังหลายๆเนาะแล้วก็เอาอันเอาไม้มามาเฮ็ด ไม่เฮ็ดดาบไม่เฮ็ดปืนไม่หยังเนาะแล้วก็จะมีหลายๆสิ่งเนาะ ในเวลาที่เราไปแต่ละแต่ละหลังคาเฮือนแต่ละหลังคาเฮือนเนาะ ไปหลายผีอะนะเขาก็จะมีพวกหมากไม้พวกขนมมันหยังต้อนรับสำหรับเด็กน้อยมันหยังแล้วก็ คือส่วนหลักก็จะเป็นเด็กน้อยแหละเป็นผู้ไปเนาะแล้วก็จะมีผู้ใหญ่เนาะนำทางนำทางไปคือมื้อนี้เอาสิเป็นหัวหน้าเนาะ <laughs> โอเคแล้วจะเป็นจังไดนั้นขอทุกคนติดตามยาวๆไปเดี๋ยวไปเจอกันไป นี่คือพิธีกรรมไล่ผีของชนเผ่าอาข่าพี่น้องเอ้ยนำมา เราจะไปแต่ละหลังคาแต่ละหลังคาแบบนี้จนทั่วหมู่บ้านนะทุกคนเนาะนี่คือพิธีกรรมไล่ผีไล่ผีตามสไตล์ของชนเผ่าอาข่าเนาะ เขาจะไปทุกเฮือนเนาะแล้วก็แต่ละหลังที่เขาไปเขาจะมี พวกขนมและพวกอาหารมันยังไว้สำหรับต้อนรับเขาอะนะทุกคนเนาะนี่คือการไล่ผี โอเคทุกคนนี่คือเห็นบอกทุกคนจะไปบ้านใดก็จะมีพวกขนมพวกอ้อยพวกไม่ยังอาหารที่กินได้สำหรับเด็กน้อยนะเพราะว่าส่วนรายงานอันไล่ผีนี่จะเป็นเด็กน้อยเนาะมันจะมีผู้ใหญ่นำพาประมาณสี่ห้าคนแล้วก็เรือนั้นจะเป็นเด็กน้อยเนาะ วันนี้เขาเป็นอันนั้น <laughs> หัวหน้าเด็กน้อย นี่ทุกคนอย่างที่เราบอกไปเนาะคือนี่คือพิธีกันไล่ผีตายโหงตายหาหรือว่าไล่สิ่งที่บ่ดีออกไปจากหมู่บ้านเนาะนี่แหละนี่คืออีกพิธีกรรมอันหนึ่งที่งดงามของชนเผ่าอาคาเนาะที่เราเชื่อถือกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเนาะโอเคเขาจะนำไปเรื่อยๆเนาะจะจนว่าทุกหลังคาเฮือนเลยมา เอาก็เลยเถอะ
เอาก็ก็บ่来的你那别看嘞，บ่来的你那来。
โอ้
你们出来那丢那个是吧？嘛没伢了。拿这个给我把唱歌。
โจ หาก็บางนะ
一天这怎么一天这一天？
และสิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นได้ได้ชมไปนั่นก็คือพิธีกรรม ไล่ผีของชนเผ่าอาข่านั่นเองเนาะคือเชื่อว่าหลายๆบ่อนเขาจะเฮ็ดกันแต่ว่าส่วนหลายถ้าจะขึ้นไปทางอาข่าเนาะอาข่าทางแขวงพงสาลีบ่อุดมไซบ่เนี่ยบ่ค่อยได้เห็นเนาะถ้าอยู่อยู่ในลาวเนาะจะเห็นอยู่ในทางแขวงบ่อแก้วแล้วก็แขวงหลวงน้ำทาเนาะจะเห็นเนาะเพราะว่าถ้าขึ้นไปทางเหนือเนี่ยบ่ค่อยมีเนาะแล้วก็ส่วนทางพี่น้องฝั่งไทยบ่อาข่าฝั่งไทยเนาะหรือว่าอาข่าฝั่งเชียงตุงบ่มีเนาะคือขึ้นไปทางจีนก็บ่มีเด้อตัวนี้เด้อ โอเคนี่คือพิธีกรรมไล่ผีของชนเผ่าอาข่าเนาะอย่างที่เราได้เห็นไปหลายๆอย่างเนาะ เป็นสีสันงดงามอีหลีเนาะโอเคถ้าใครมักแบบว่าพิธีกรรมต่างๆและวิถีชีวิตแบบบ้านๆก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามซองอาคาน้อยเนาะเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอไม่แม้จะซองอาคาน้อยเนาะโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี.